สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ใกล้วันแต่งงานบอยพิษณุ โคตรตื่นเต้น แทคฝากถึงรุ่นพี่ บอยถึงกับไปไม่เป็นค่ะ ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวอาแมนด้า เพอร์สัน ชาวสวีเดนไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ถึงแม้จะใช้เวลาศึกษาดูใจกันไม่นาน แต่ว่าทางด้านนักแสดงหนุ่มบอยพิษณุก็มั่นใจว่าคนนี้แหละใช่เลย ส่วนแผนจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์ก็เป็นช่วงกลางปีนี้แหละค่ะ โดยจะไปแต่งกันที่สวีเดนบ้านของแฟนสาว ซึ่งฤกษ์เป็นวันไหนยังไงคงต้องรอทางเจ้าตัวเขาชี้แจงอีกที แต่ดูท่าทางแล้วก็คงอีกไม่นาน เพราะล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพแหวนแต่งงานบนมือแฟนสาว พร้อมกับบรรยายแคปชั่นว่า ชีวิตแต่งงานกำลังจะเริ่มต้นเร็วๆนี้ เหมือนจะไม่ตื่นเต้น แต่โคตรตื่นเต้นเลย จนมีคนในวงการเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบค่ะ โดยเฉพาะว่าที่คุณพ่อลูกอ่อนอย่างแทค ภรัณยู ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ในที่สุดเฮียก็จะได้รู้ว่าพลังเมียน่ากลัว ซึ่งฝั่งว่าที่เจ้าบ่าวบอยก็ตอบกลับเป็นอีโมติคอนหัวเราะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการต้อนรับเข้าสมาคม พ่อบ้านกลัวเมียหรือเปล่านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก mthai.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ